นี่นะครับ ปลาร้าของเรา อันนี้ก็จะเป็นปลาขาวนะครับ วันนี้เราจะเอามาทำปลาร้านะครับ ปลาร้าปลาขาวนะครับ ไว้กินนะครับ อันนี้ก็ทำการขอดเกล็ดนะครับ แล้วก็ควักไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ อันนี้จะมีปลา ตะเพียนปลาขาว ปลานิลครับ ตัวเล็กๆนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือป่นนะครับ ประมาณสองร้อยกรัมนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ปลา หนึ่งกิโลนะครับ จะที่จะทำก็คือปลาร้าสูตรโบราณนะครับ นี่ครับ หมักไว้แบบนี้นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ เราจะมาต้มน้ำเกลือกันนะครับ เราจะใส่น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ หนึ่งร้อยกรัม จากนั้นก็รอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟลงได้แล้วนะครับ รอให้น้ำเย็นนะครับ หลังจากหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งคืนผ่านไปแล้วก็ คราวนี้เราก็จะทำมาทำการหมักอีกรอบนะครับ ก็คือเราจะมีข้าวคั่วนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ ข้าวคั่วเป็นข้าวเหนียวนะครับ คั่ว ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ลำอ่อนนะครับ ลำอ่อนก็หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ต่อปลาหนึ่งกิโลนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรโบราณนะครับ เนื้อปลาจะสีแดงนะครับ เก็บได้นานนะครับ คลุกเคล้าประมาณนี้นะครับ เราก็จะนำไปยัดใส่กระปุกนะครับ เราก็จะมีกระปุกแบบนี้นะครับ ปุกใส่นะครับ นำมายัดลงเลยนะครับ หอมมากเลยครับ หอมลำหอมข้าวคั่ว แบบนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ลำกับข้าวคั่ว ค่อยกดนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะนำน้ำเกลือมาเติมนะครับ จากนั้นก็นำน้ำเกลือที่เราต้มไว้นะครับ มาเติมนะครับ เดี๋ยวน้ำเขาจะค่อยซึมลงไปนะครับ นี่ครับ เราก็จะคนๆแบบนี้นะครับ พอเข้าดีแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ปลาร้าของเรา จากนั้นก็ปิดฝาไว้นะครับ อย่างน้อยต้องพักไว้ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ถึงจะกินได้ แต่ว่าแนะนำถ้าเป็นปีหนึ่งจะสิบสองเดือนนะครับ ปีหนึ่ง น่าจะดีกว่าครับ นี่นะครับ จะออกแดงๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ